ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ฝ่ายพันธมิตรและฝ่ายอักษะต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงอำนาจเหนือมหาสมุทรแอตแลนติก ฝ่ายพันธมิตรต้องการใช้มหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อส่งเสบียงให้บริเตนใหญ่และสหภาพโซเวียตในการต่อสู้กับเยอรมนีและอิตาลี ยุทธนาวีแอตแลนติกเกิดขึ้นทั่วบริเวณตอนเหนือของมหาสมุทร ต่อมาเมื่อสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามยุทธนาวีก็แผ่ขยายไปจนถึงชายฝั่งสหรัฐอเมริกาและทะเลแคริบเบียน ยุทธนาวีในช่วงแรกเยอรมันเป็นฝ่ายได้เปรียบเนื่องจากเยอรมันใช้เรือดำน้ำลอบโจมตีเรือของอังกฤษและยิงตอร์ปิโดใส่ฝ่ายพันธมิตรทำให้ฝ่ายพันธมิตรสูญเสียเรือไปจำนวนมากในช่วงไม่กี่ปีแรกของสงคราม ในช่วงสงครามเยอรมันมีเรือดำน้ำยูโบ๊ทหลายร้อยลำลาดตระเวนในมหาสมุทรแอตแลนติก ฝ่ายสัมพันธมิตรเองก็พยายามตอบโต้การโจมตีของเรือดำน้ำ โดยเดินทางเป็นกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่ากองเรือคุ้มกัน โดยจะมีเรือพิฆาตคอยคุ้มกัน วิธีนี้ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการช่วยให้เรือหลายลำแล่นผ่านไปยังอังกฤษได้อย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตามเมื่อเยอรมันสร้างเรือดำน้ำมากขึ้นกองเรือคุ้มกันก็ประสบความสำเร็จน้อยลง ในปี 1943 การต่อสู้มาถึงจุดสูงสุดเยอรมันมีเรือดำน้ำจำนวนมากในมหาสมุทรแอตแลนติก แต่ฝ่ายพันธมิตรได้ถอดรหัสลับของเยอรมันได้และพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในการต่อสู้กับเรือดำน้ำ ฝ่ายพันธมิตรใช้เรดาร์เพื่อบอกตำแหน่งของเรือและใช้ระเบิดใต้น้ำชนิดพิเศษที่เรียกว่า Hedgehog ซึ่งช่วยทำลายเรือดำน้ำได้ ภายในกลางปี 1943 ฝ่ายพันธมิตรเริ่มได้เปรียบมากขึ้นและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฝ่ายพันธมิตรก็สามารถส่งเสบียงไปยังบริเตนใหญ่ได้อย่างอิสระมากขึ้น รวมถึงทหารและอาวุธจำนวนมากที่จำเป็นสำหรับการบุกนอร์มังดี การควบคุมมหาสมุทรแอตแลนติกของพันธมิตรส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อผลลัพธ์ของสงคราม การจัดหาเสบียงให้อังกฤษช่วยป้องกันไม่ให้เยอรมันเข้ายึดครองยุโรปตะวันตกทั้งหมด ความสูญเสียในสมรภูมินั้นสูงมากมีลูกเรือเสียชีวิตมากกว่า 30,000 นาย ฝ่ายพันธมิตรสูญเสียเรือส่งเสบียงประมาณ 3,500 ลำ และเรือรบ 175 ลำ ส่วนเยอรมันสูญเสียเรือดำน้ำ 783 ลำ ยุทธนาวีกินเวลา 5 ปี 8 เดือนตั้งแต่วันที่ 3 กันยายน 1939 ถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 1945